Say hi ค่ะทุกคน วันนี้ก็เราก็อยู่กันในช่องของฉันกับเกม Dragon Blaze อีกแล้วเนาะ วันนี้มารีวิว ชื่ออะไรนะ ไทเซอราดกันนะน้องชื่อไทเซอราดนะ น้องไม่ได้ชื่อไทเกตนะ เออเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปเริ่มกันเลยจ้ะ เนี่ย ตัวผู้ชายนี่ต้องรีบไปมันไปหลายโหมด วันนี้เราก็ต้องไปตีไอ้ไทเซอราดด้วยโมโมไฮพีเรียน แล้วก็ฮาร์ดเนาะ มันเป็น ครบสูตรเลยอะใส่นักรบกับนักบวชเพิ่มละกันวิทีมนี้มีตำแหน่งครบเลยอะนักรบมีแท้งมี paladin มี support มีนักบวชโอ้ครบเลยตานี้ ไปค่ะ เปิดโหมดภาคนรกแล้วไปกันเลยจ้า เฮ้โมโม่วิได้ยินชื่อแล้วอยากกินชาบู ข้าขอพักหน่อยได้ไหม ใครๆก็ต้องการข้า บางครั้งความฉลาดของเจ้าก็มีประโยชน์มากกว่าประสบการณ์ของข้า บอกมาเถอะว่าเจ้าเรียกข้ามาทำไม งานนี้ต้องใช้พลังของเจ้ามากกว่าผู้มากประสบการณ์แห่งไททัน คนแปลกหน้างั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เรามาที่นี่เพราะชายคนนี้ แม่พ่อผู้ชาย ชายคนนั้นดูไม่ธรรมดาเลยนะ เขาเป็นนักรบจากที่ไหนหรือเปล่า หาจุดอ่อนไม่เจอเลย ตื่นตัวเข้าไว้ล่ะ เราต้องรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นใคร อะไรน่ะ พวกเจ้าจะกระโจนใส่ข้างั้นเหรอ เจ้าคิดว่ามันยุติธรรมแล้วหรือไง หัดมีจริยธรรมบ้างเถอะ ก็สมควรแล้วนี่อะไรวะ แก๊งไดโนเสาร์มั่นหน้าทุกคนเลยอ่ะ ระวังออร่าของเขาไม่เป็นมิตรเอาซะเลย ข้าไม่เคยเห็นออร่าแบบนี้มาก่อน มาต่อสู้แบบคูๆกันเถอะ พันนะ ต่อสู้แบบคูๆวาซ่าน โอ้อะโอ้ one hit เหมือนเดิมแฮะเฮ้ยเรานี่เก่งจังเลยอะ ว่าแล้วเชียว เจ้าคือยักษ์ขาวไทเซอราดนี่เอง อุ๊ย มีตกใจด้วยล่ะ เจ้าแอบมาสอดแนมหรือไง ไม่ดีเลยนะ แบบนี้มันเกินไป ยักษ์สาขาวงั้นเหรอ นั่นมันนักดาบในตำนานนี่ เขาอยู่มาตั้งแต่ก่อนจะมีสงครามเจ้าแห่งมังกรเสียอีก เขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นั่นแหละคือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ ยักษ์สาขาวผู้ว่องไว เจ้าเปลี่ยนไปมากเลยนะ เฮ้อ เจ้านี่น่ารำคาญชะมัด ข้าไม่จำเป็นตอบคำถามเจ้า ยาย18มงกุฎวิโดนด่า แล้วพวกเจ้าสองคนป๊อตถึงขนาดต้องมารุมข้าเลยหรือไง หน้าใครหน้าจริงๆ เฮ้ เดี๋ยวสิ เขาไปแล้ว เอ้า ไปตอนไหนอีกล่ะ โอ้ แต่เขาทิ้งสิ่งนี้ไว้ นี่มันโทเค็นงั้นเหรอ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ข้าเชื่อว่าเราต้องได้ใช้มันสักวัน วาซาน ไทเซอราดนักดาบในตำนานแห่งสงครามเฮลดริสทำไมจู่ๆถึงปรากฏอยู่ที่นี่ ข้าจะต้องหยุดยั้งทุกสิ่งที่เป็นภัยต่อจักรวาลนี้ เพื่อท่านเอลไกอาของพวกเรา เติมพวกใส่ทำไมนี่ โอ้ บางทีซับเข้าไปเร็วๆ บางทีเข้าไปช้าๆ ฉันละไม่เข้าใจเลย อ่ะ ได้มาแล้วโทเค็น ไปค่ะ ไปปั้นตัวกันต่อเลย อ่ะ แล้วเราก็ได้ตัวอัน ไทเกรสไม่ใช่ไทเกรสไทเซราดมาแล้วเนาะ งั้นเราไปเริ่มรีวิวกันเลย ตัวนี้มันลงได้2โหมดนะ ลงอาทุมกับลงกรุงเนียได้ เดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูทั้ง2โหมดเลย ไปจ้ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บอสอาทุมเนาะ ขออนุญาตเอาบาโซโลมิวมาแจมด้วยละกัน เพราะว่าตัวนางทำคะแนนในนี้ได้ดี ไปจ้ะ เริ่ม อ่ะ ลืมบอกว่าอาทุมเนี่ยมันเป็นบอสกิลนะ คือเราต้องเข้ากิลก่อนเราถึงจะมาเล่นบอสตัวนี้ได้ แล้วบอสตัวนี้มันจะผลัดกันเปิดเนาะ เป็นสัปดาห์สัปดาห์สลับกันไป ซึ่งสัปดาห์นี้มันเป็นอาทุมเนาะ ซึ่งสัปดาห์หน้ามันก็จะเป็นกรุงเนีย ซึ่งมันก็พอดีเลยที่มันเอาไทเกรสเข้ามา ไม่ใช่ไทเกรส ไทเซรา ฮะ มาดูกันว่าตานี้คะแนนจะพุ่งเหลาไปขนาดไหน ฮะ บอสอาทุมไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษเนาะ นอกจากว่าต้องเอาตัวที่มันเน้นตีวงกว้าง มาเข้าทีมเนาะ ซึ่งตัวตีวงกว้างค่อนข้างจะได้เปรียบกับอาทุมเนาะ แล้วก็ต้องเป็นกายภาพด้วยนะ แต่เห็นแบบนี้ก็แต้มก็แอบแกว่งอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้แกว่งเยอะขนาดนั้น ซึ่งบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันแต้มแกว่งไม่แกว่ง อาจจะเป็นเพราะว่ามันตีธรรมดาโดนบ้างไม่โดนบ้างหรือยังไงก็ไม่รู้ แต่คือคะแนนเนี่ยดีมากโอเคเลย นะ ตัวนางก็เป็นสาย buff อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเห็น damage นางเท่าไหร่หรอก คือตัวเด่นๆโหมดนี้มันเป็นลิเวลินเนาะ ลิเวลินมันจะเก่งเอามากๆเลย อะถ้าจะให้แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆเอาอาชูล่าลงก็ได้นะ ซึ่งแต่ว่ามันต้องบวกเยอะหน่อย มันถึงจะตีแรงกว่าตัวพวกนี้ เพราะว่ายังไงสุดท้ายนะถ้าเวลเท่ากันนะ ตัวประจำโหมดมันจะเก่งกว่า ยกเว้นว่ามันจะต่างชั้นกันเนาะแบบ First Impact กับ Second Impact เนาะ เป็นทุติการกับปฐมกาลอย่างเงี้ย ซึ่งตัวไอ้ ไทเกสไม่ใช่ไทเซอราดเนี่ย มันก็เป็นตัว buff เนาะมันก็จะสร้างความเสียหายได้ไม่เยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันเน้น buff ให้เพื่อนตีแรงแทนเนาะซึ่งโอเคเลยคือใส่แทนได้เลย ก็ลองไปลองสลับกันเอาเนาะว่า เพื่อนๆจะเอาใส่ตัวนี้ ใส่แทนตัวนี้หรือตัวนั้นดี เพราะว่าแต่ละคนน่ะตีบวกตัวไม่เท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆต้องไปลองทีมเอาเองนะของผมมันประมาณนี้แต่มันโอเคแล้วนะ ไปบอสตัวต่อไปกันเลย อ่ะเราก็อยู่กันที่กรุงเนียแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ในโหมดฝึกนะ บอสกรุงเนียมันเน้นโจมตีปกติอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันจะมี 2 ทีมก็คือทีมปาร์ตี้1ปาร์ตี้1ก็คือเพิ่มพลังโจมตีปกติให้กับพรรคพวกเนาะส่วนอีกปาร์ตี้หนึ่งจะเป็นปาร์ตี้เพิ่มความเร็ว cooldown เนาะ ซึ่งมันจะเพิ่มความเร็ว cooldown ให้กับตัวละครในนั้น ซึ่งทั้งสองทีมนี้เนี่ยมัน support กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันแค่แยกทีมกันเฉยๆ buff มันส่งผ่านกันอยู่แล้ว แล้วบอสเนี่ยบอสกรุงเนียเนี่ยมันจะมี skill ที่ทำให้ reset cooldown แล้วก็มีทำให้เราติดใบ้ด้วยใช้ skill ไม่ได้ มันก็เลยต้องเน้นตัวที่ตีธรรมดาเก่งๆ หรือว่าตัวที่ไม่ค่อย ได้ใช้ skill หรือว่าไม่ค่อยมี Impact กับ skill เท่าไหร่แบบ เซรินี บามา หรือว่าไวยาไม่ไอไวยานี้มันเป็นตัวที่ ไม่ต้องใช้ skill เยอะเนาะแต่ว่า buff มันดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นวีเน่หรือว่าโลโลโนอาอย่างเงี้ยเอามา buff เนาะส่วนอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีม support เนาะจะเน้นใส่เป็นพวก paladin ที่แบบ buff เพิ่มพลังโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็ ใส่เป็นพวกนักธนูที่ buff เพิ่มพลังโจมตีเนาะแต่ว่าที่ใส่เซอร์เซลนี่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาใส่กัน ผมก็เลยลองใส่ตาม สรุปคือแต้มมันดีมาก ซึ่งน่าจะเป็นกับเพราะว่า คนมันเยอะแล้วมันได้อานิสงส์ buff ที่เพิ่มขึ้น แล้วตัวเซอร์เซลมันก็มี buff เพิ่มพลังโจมตีเป้าเดี่ยว แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีธรรมดาอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คิดว่าน่าจะจำผิดแหละ แต่ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นเพราะว่า ไอตัวที่มัน summon มาน่ะ มันน่าจะนับเป็น1 unit เนาะเป็น1คนทำให้แบบ buff ประมาณว่า buff ที่เกี่ยวกับจำนวนคนนี่ เอา เฮลิออสตายอ่ะ โถเมื่อกี้พูดถึงไหนละ มันน่าจะนับไอ้ลูกน้องของเซอร์เซลเป็น1 unit เนาะทำให้มันได้ buff บางอย่างเพิ่มขึ้นนะแต่ดูจากทรงทีมแล้วทำไมมันตายวะ อู้ลืมสังเกตแล้วว่าทีมที่ไทยสลาดอยู่เนาะทีมฝั่งขวาเนาะไม่ได้เอานักบวชมาด้วยอ่ะ อุ้ย แล้วมันไม่มีตัว heal แล้วก็ไม่มีตัวชุบด้วย ปกติก็จะใส่เนาะปกติจะใส่เป็นเอ็นวีเนาะโหแบบนี้ก็ให้โมโม่รับภาระคนเดียวสิเป็นตัว heal เพราะว่าโมโม่มันจะมีไอ skill signature skill มันจะเสกก้อนหิน ใช่ signature ไหมวะ น่าจะเป็น skill หนึ่งใช่ skill หนึ่งหรือ skill สองนี่แหละที่มันจะเสกก้อนหินมา buff ให้พรรคพวก ถ้าก้อนหินแตกหรือถูกโจมตีนั่นแหละ มันจะ heal เนาะนี่เห็นไหม มันจะได้เลือดคืนมา แต่ว่า มันน่าจะฮิวไม่ทันแหละ เพราะว่าบอสมันก็ตีแรงเอามากอยู่ แต่ว่าคะแนนนี่คือ over มาก คะแนนแบบเพิ่มไปเยอะมาก ทำคะแนนได้ดีจริง ๆ นี่ ใส่ไทยสลัดแล้วคะแนนแบบพุ่งพรวดมาก อ่ะก็จบแล้วเนาะ มาดูแต้มกันว่าใครทำคะแนนได้เท่าไหร่ โอ้โลโลโนอาทำไมทำโอ้โลโลโนอาแต้มดีดมาก damage ส่วนใหญ่มันมาจากฝั่งซ้ายอยู่แล้วเนาะฝั่งที่เป็นฝั่งโจมตี ส่วนฝั่งขวาเป็นฝั่ง buff มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะสร้างความเสียหายได้น้อย โอเค แต่ว่า buff ไทเซอราดนี่ดีจริงๆนะ buff มาทีคือ full เลยอะคือแบบ แต้มล้นมาก อ่ะเป็นยังไงบ้างทุกคนสนุกไหมชอบข้อไม่ใช่ ชอบข้อมูลของช่องเราหรือเปล่า ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามไว้เนาะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปเด้อ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามจากช่องของเราได้เลยนะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะอย่าบอกว่าตัวผู้ชายมันหล่อมากเลยอะเฮ้ย อ่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย